ขอคุยด้วยหน่อย
เราไม่มีอะไรจะคุย
ฟ้าเดี๋ยวก่อน
ปล่อย
ฟ้าเราขอคุยด้วยหน่อยฟ้า
ปล่อย
ฟ้า
ปล่อย
ฟ้า
ปล่อย
เราแค่จะมาเตือนเธอดีๆ
เตือนอะไร
บอกน้องชายเธอให้หยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ซะ เอาจริงๆเราไม่ได้อยากมีปัญหากับเธอหรือว่าน้องเธออีกแล้ว เรื่องทุกอย่างมันจบไปหมดแล้วจบที่ทุกคนก็เสียกันไปหมด อย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปกว่านี้เลยนะ เรื่องคดีที่สันติฟ้องชาญ บ้านเราอ่านออกหมดนะว่าคิดจะทำอะไรกันน่ะ เอาจริง เธอก็น่าจะรู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ ว่าสุดท้ายแล้วพ่อเรา ก็ไม่ยอมให้เรื่องไปถึงจุดนั้นแน่ๆ เถากุหลาบไม่ได้พังง่ายแบบนั้น บอกใต้หล้าให้หยุด หยุดตอนนี้ยังทัน
ถ้าเราสั่งน้องเราให้หยุดได้นะ นิ้วเธอไม่ขาดหรอก แล้วถ้าอะไรอะไรมันห้ามกันได้ตั้งแต่แรกเรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเธอไม่ดื่มในวันนั้น ถ้าเธอไม่ขับรถในวันนั้นแล้วถ้าเธอไม่เอาความโกรธมาใส่ที่เราอะ เธอเคยบอกให้ตัวเองหยุดบ้างได้ปะ เธอไม่เคยยอมรับความผิดเลยแถมการเป็นเถากุหลาบยังทำให้เธอทำผิดขึ้นไปเรื่อยๆอีกอะ แล้วถ้าเธอได้แก่ตายอะนะ เธอจะเป็นคนแก่ที่เต็มไปด้วยความผิดแบบพ่อของเธอ
เงียบ
เราไม่เงียบเราจะพูดแบบนี้แหละ อาจจะมีเราคนเดียวด้วยซ้ำที่กล้าพูดแบบนี้กับเธอ แล้วเราก็เห็นด้วยนะ ว่าถ้าเธอไม่ได้ใช้นามสกุลเถากุหลาบเธอจะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่านี้
บอกให้เงียบ เธอนั่นแหละที่ต้องหยุด แล้วเลิกยุ่งกับเรื่องนี้สักที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรเฮ้ยปล่อย
ไป
ปล่อย
ไป
จับมันไป
แม่
ครูสา ไอ้ทุเรศ ทุเรศ ปล่อยนะปล่อยฉัน
เฮ้ยปล่อย
จับมันไปเลยนี่
ฟ้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ บอกให้หยุดไง
แม่นั่นแหละที่ต้องหยุด ผมมาจัดการเรื่องนี้ของผมเอง
คนอย่างแกจัดการอะไรได้ ถ้าแม่ไม่ตามมาเนี่ย แกก็คงพามันหนีไปเองแล้วใช่ไหม ฮะ ทำไมห่วยได้ขนาดนี้ฮะ จะมาเตือนมันทำไมประสาทไปแล้วเหรอ แกไม่คิดว่าพ่อกับแม่จะเดือดร้อนเพราะแกอีกหรือไงฮะ จบเรื่องนี้ก่อนนะ จบเรื่องนี้ก่อนแล้วแม่จะคุยกับพ่อว่าจะจัดการแกยังไงดี เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฉย
พวกแกจะทำอะไรเนี่ย
เฉย
ฉันไม่ไปจะไปไหนเฮ้ย
เฉยหน้าจะได้ไม่เจ็บตัว
เฮ้ยพวกแกเป็นใครเนี่ยเฮ้ยฉันเจ็บนะเฮ้ย จะไปไหนไปไปเฮ้ย ปล่อยนะ